ใครมันเป็นคนบอกวะว่าหัวหน้าเนี่ยต้องเก่งกว่าลูกน้องทุกเรื่องไม่จริงสิ่งที่ลูกน้องต้องการคือให้หัวหน้าฟังลูกน้องหน่อยโอเคการที่จะมาเป็นหัวหน้าเนี่ยอย่างแรกคือมึงต้องเก่งอันเนี้ยชัดเจนอยู่แล้วไม่งั้นมึงคงจับฉลากขึ้นมาได้นึกออกปะหรือมึงเป็นลูกท่านหลานเธอระบบลูกรักอะไรก็ว่ากันไปแต่สิ่งที่ลูกน้องคาดหวังกับคนที่เป็นหัวหน้าคือช่วยรับฟังไอเดียเขาหน่อยได้ไหมถึงแม้ว่าไอเดียเขาจะไม่ work เขาจะอ่อนประสบการณ์เขาจะยังอยู่ในธุรกิจนี้มาไม่เกินห้าปีสามปีเหมือนมึงอะแต่ขอแค่มีคนรับฟังเขาอะเขาก็ดีใจแล้วมึงต้องไม่ลืมนะเว้ยการเป็นหัวหน้าเนี่ยทักษะงานก็ต้องมีทักษะการบริหารลูกน้องก็ต้องมีแต่หัวหน้าส่วนใหญ่เนี่ยแม่งไม่ฟังพอไม่ฟังลูกน้องก็ไม่เติบโตลูกน้องไม่เติบโตทีมแม่งก็ไม่ได้ เค พี ไอ ตามที่แบบว่ายอดเขาส่งมาให้อย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นบริษัทแม่งก็ไม่ไปไหนลูกทีมมึงก็ไม่โตตัวมึงก็ได้ถามตัวเองว่าแบบเออแม่งเกิดอะไรขึ้นลูกน้องเขารู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดเรื่องง่ายๆเลยคือหัวหน้าไม่ฟังลูกน้องเพราะงั้นนะวันเนี้ยใครที่เป็นลูกน้องนะแล้วแบบเจอหัวหน้าแม่งไม่เคยฟังอะไรเลยเนี่ยลองระบายมาหน่อยลองคอมเมนต์มาหน่อยแต่อย่าไปด่านะเดี๋ยวพี่ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ประมาณนี้จ้ะ